นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัม
นี่ก็มี 7 2 6 6 2 6 2
662
6 2 2บง ท่านนาหน่อย ไปกันนะ จะไปบังไฟเส้นบังไฟเก่าบังไฟชิบก็เอาไป
ฮะ
ชื่อหน่อย
เชียงหน่อยปู่
ใช้อันใหญ่
ป้าเอาไอแพดมาดู
เอาฟ้าไหมบอกไอ้เทศ
ทักบอกเพิ่นแหมว่า เพิ่นเน็ตบ่ดี ไอ้บอล
ให้ปู่เบิ่งหันละตั้งหันละ
เอาความฝันไปบุญบั้งไฟเด้อปู่เอ้ย
ตั้งฟังนั่นละ
เจ้าบุญบั้งไฟเด้อปู่
บอกปู่น้ำเน็ตบ่ได้ว่าซั่นเน็ตทางพุ่นบ่ได้
ได้เงินไปเที่ยวบุญบั้งไฟตัว เบิ่งผู้สาวตัว เอาหลายๆเด้พาไปแจกทิปผู้สาวตัว
ได้ไป
เอามาแจกกูดีนะ
อยู่สูงบ่ อยู่สูงบ่ แป๊บนึงแป๊บนึง
เอามาหา
ขวด
อะไรปู่
เอาขวดของกูมา ขวดของมึงมันดอนไหมล่ะ
ว่าหนูปู่
มาเสีย
บ่จับบ่ปู่ ไว้สั่นปู่
ดูนะ
อินดาเก่ง เ
วางไหนปู่
อาไปเด้อลูกเด้อ
ฮะ
เอาออกจ้ะ
เขากลับหัวน่ะดาดู
ถ่ายเลขให้นะ ถ่ายเลขให้แน่
ถ่ายบ่
นั่นเห็นบ่อัดไว้แล้วนี่วิดีโอ จองเลขไว้แน่
กลับหัวของม่วงเลยไหม
ถ่ายแล้ว
อ๋อ
เห็นบ่บันทึกไว้แล้วนี่
หัวเลยสิปู
บ่เห็นเลขข่อยบ่เห็นเลข
กลับหัวเด้อ
เข้าใจบ่เฮ็ดให้มันเห็นเลข
อ๋อ
กับหัวก็เป็นหกต้นตัว
ก็เป็นหกชั้นเด้อ
เห็นบ่ซองนี่เห็นบ่ นี่เห็นซองเดียวนี่ซองนี้บ่เห็น
ที่นี่เด้อ มันสิเป็น ชี ช่องเก่าหาช่องเก่า
วันที่
แต่กูมองเห็นมันกลับหัวมันก็จะเป็นชีช่องเก่าหาช่องเก่านี่เด้อ
ที่ออกวันไหน
เอาไป บังไฟเด้
ไปเรื่อย
ไปบังไฟบ่
เอาไปบังไฟ
ไม่ลากปูก็ได้ไปน้ำเด้
เดือนหน้าเดือนหยัง
ไปบังไฟน่ะ
เมษา
1 เมษา
ไป บังไฟ
เขียนใช่ไหนอ่ะ
เอาไปรถ
บ่เบิ่งมุมนี้1 เมษา
1 เมษา
เออ1 เมษาน่ะ68ตัว
ไปเวียงไปวัง
จ้าสิพาปูไปเต้นเงาเงาเงาอยู่บนตัว
ไปหมอลำบ่หน่อย
ว่ายเด้อหมอลำเพิ่นรถเฮียพุ่นแล้วปูเอ้ย
แต่ว่าหมอน
ฮะ
บ่เห็น
เอาลูกเอ้ย
จ้า
ได้บ่เนี่ย
เอาไปหกช่องตัวเดียวหรอก
จ้าจ้า ลากก็เสียวไปน้ำเด้ปูเดี๋ยวลากไปพ่อ
แต่มันมาไวๆเด้อ มาไวๆนี่จะมีช่องเก่ากับหาช่องหาชุนเด้อลูกเด้อ มาไวๆอีหน่อยเขียน เขียนนี่ลูก นี่มาดอกบัวนี่ มาไวๆ
อันไหนมาไวๆปู
นะ
อันไหนมาไวๆอ่ะ
อ้าวหาช่องเก่า
มันมีหยังแหน่ซั่นไม่ไว้น่ะ
หาชุน
ออมสินบ่ให้เล่าให้หยังหยังมาไว้มาดูๆน่ะ
529
ดอกบัว มาไวๆดอกบัว
ดอกบัว
วันอาทิตย์กับไว้แล้ววันจันทร์นั่น หวยใหญ่วันอังคาร
2 9 5 0 2 1 นี่ละ
มาไว้นี่วันจันทร์นี่บ่ปู่
มันจัน ฉันแล้ว
อืม
ปูฟังผมให้ตัวใดปู
เออไม่เลย
บางคง
ครับ
กูบอจือกูบอกให้ตั้งไว้ บางหันมันออกยังดัก
ยังก็ปู่
บากหน่อย
ฟังหันติปู ฟังหันมันออก366845ครับปู
เอ้ยพาล่างหาเงินหาทองเด้อบัดนี้ให้ล่างปังๆเด้อ ล่างบ่มีอัดต่อเด้ปู่ ที่ตนล่าง
จะให้ มาได้ให้ก็เอาน้อย
ไอ้ติดลูกค้าตัวปู
นี่ล่ะสิเอาตอนไปบุญบั้งไฟนี่ล่ะปู่ นี่ล่ะปู่ให้นี่ก็สิเอานี่ล่ะ
เอาไปรถถูก
บ่ได้ลืมตาอ้าปากได้ไหมล่ะปู่พาลากไป ไปเวียงไปวังให้ตะปู่
มักหน่อย
ครับ
จือกูเด้อ
ครับ
จือใช่หรอ มาหามาจะบอก
ตนล่างปู่พาล่างหาเงินหาทองเด้อบัดนี้ให้ล่างปังๆเด้อ
อันนี้เด้อลูกเด้อ มันจะ
ปู่บ่มีตนล่างบ่
ออกที่หลัง นี่เด้อ อันนี้มันมาก่อนเด้อ
สาวพาหาเงินนำแน่
เข้าใจปะ
เข้าใจละ
สาวพาไป ปู่ก็ต้องพาล่างเลยเด้
ช่อง
น่าหน่อยไงมึง
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
หก กับตัวนี้เด้อเขาตั้งใบเด้อบ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยน
ฟังเสียงเอา
อันนี้เด้อ
26
บ่เปลี่ยนดอก มันดังไว้ นี่เด้อ คันพวกมึงเด้อหน่อยเด้อ เป็นยังมันออกหกชั้นเดียวทำไมเป็นหกช่องก็หกช่องโต มาแบบวะ นางน้อย
จ้า
เห็นบ่นี่ลูก
จ้า
คิด นั่นละคิด นี่เห็นไหม คิด คิด นี่เด้อลูกเด้อ จีนี่ จีให้ไป ฟังโค้งบ่น้อยมึงจะไปฟังโค้งบ่
แอนครับฟังผมปู
บางโค้ง ไม่นะ เด็ด เด็ดมันหน่อยหน่อยนะเฮ็ด
ขีดนี่บ่จ้ะ
สี่เหลี่ยมไหมลูก
เฮ็ด ผู้ให้มึงเอาหมดทำไมไม่เอาหมด ชิด ไปได้10 วัน 10 วัน
ไปได้10 วัน เห็นบ่ ฟังแต่ว่าไปได้10 วัน
นี่แหละ โอ้มันคือบอก บ้านวะ
หวานอยู่ปูใหม่อยู่มันก็เอามา
เอาเดี๋ยวต้องตัดแถว
จักนาทีแล้ว
ที่สวมรูปใน ปูเอ้ยหนูแลนโลกลึกหนูต้องถึงแต่หนูถึงองค์มาลวด มันสัญญาณมันมีช่วงนั้นนะ สัญญาณมันมีเลย